ข่าวดีผู้สูงอายุเตรียมเฮ ลุ้นเพิ่มเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้ายกเลิกแบบขั้นบันได ได้เท่ากันทุกคนทั่วประเทศนะคะ เริ่มวันไหน และมีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวแอดมินจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครที่กำลังรอฟังข่าวเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน ถ้วนหน้าอยู่ในตอนนี้ ห้ามพลาดข่าวนี้เลยนะคะ ตามไปฟังรายละเอียดในคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีพี่ป้านาอา ท่านผู้ชม และท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะคะ อัปเดตข่าวสารล่าสุดประจำวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลย ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารนี้จากสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ของหน่วยงานราชการค่ะ วันนี้มีข่าวดีความคืบหน้าล่าสุด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน ถ้วนหน้า มาแจ้งพี่ป้าน้าอา และผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะ โดยข่าวดีล่าสุดนะคะ มีความคืบหน้าไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนะคะสำหรับเงินเบี้ยยังชีพถ้วนหน้า หนึ่งพัน ของผู้สูงอายุ ก็คือล่าสุดนะคะ ทางพม.ได้เสนอเรื่องไปยังรองนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเดินหน้าสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้สูงอายุ ลดภาระของรัฐบาลในอนาคตระยะยาวด้วยค่ะ ก็คือล่าสุดเมื่อวานนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกแปด นะคะ นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่ากระทรวงพม.นะคะ ได้ลุกขึ้นอภิปรายในสภานะคะ พร้อมผลักดันเบี้ยยังชีพแบบถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาททุกคน แทนระบบขั้นบันไดแบบเดิมที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ดูแลผู้สูงอายุกว่า สิบสองจุดสอง ล้านคน ใช้งบประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทนะคะ โดยมีการเสนอขอความเห็นจากหลายฝ่าย เพื่อที่จะเตรียมใช้จริงในปีงบประมาณหน้านะคะ แต่ถ้าหากใช้จริงต่อเนื่อง งบก็อาจจะพุ่งถึงปีละ หนึ่งจุดแสนล้านบาท และอีก สิบ ปีข้างหน้านะคะ ผู้สูงอายุก็จะพุ่งถึงแตะ ยี่สิบ ล้านคน ทางพม.จึงได้วางแผนสร้างอาชีพ และเสริมศักยภาพเพื่อให้ผู้สูงอายุมีงานทำ มีอาชีพ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะคะ ส่วนเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าจะพิจารณาเมื่อไหร่อย่างไรนั้น ต้องจับตาดูการตัดสินใจของรัฐบาลชุดนี้ให้ดีค่ะ และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน ถ้วนหน้า ข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากท่านวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีพม.ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ความคืบหน้าล่าสุดไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนะคะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน ถ้วนหน้าค่ะ ก็คือทางท่านวราวุฒิรัฐมนตรีพม.เขาได้เสนอเข้าที่ประชุมสภา เสนอต่อรองนายกรัฐมนตรี และแถลงในที่ประชุมสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จะมีการอนุมัติเพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าหรือไม่อย่างไรนั้น ต้องรอดูการตัดสินใจของรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ และถ้ามีการอนุมัติเบี้ยยังชีพสูงวัย หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าในปีงบประมาณหน้านะคะ ซึ่งปีงบประมาณหน้าก็ประมาณช่วงหลังเดือนกันยายน หกแปด เป็นต้นไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี คืบหน้าไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนะคะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน ถ้วนหน้าค่ะสำหรับพี่ป้านาอาผู้สูงอายุทางบ้านที่กำลังรอฟังข่าวเงินเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน ถ้วนหน้าอยู่ในตอนนี้ ยังไงก็ขอให้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม หรือมีข้อมูลข่าวสารอะไรเพิ่มเติมนะคะ แอดมินจะรีบนำข่าวสารมาอัปเดตให้ทราบถึงหน้าจอของท่านทันทีเลยค่ะ เอาละค่ะ ฟังข่าวนี้จบแล้ว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง คิดว่ารัฐบาลชุดนี้จะอนุมัติเพิ่มเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน ถ้วนหน้าให้กับผู้สูงอายุ ภายในปีงบประมาณหน้านี้หรือไม่อย่างไร ใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับข่าวนี้นะคะ ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ของหน่วยงานราชการค่ะ